ครับท่านครับแล้วก็มุมนี้นะครับเป็นมุมที่สวนสมเด็จย่าของเรานี่เองนะครับที่ริมกวานพะเยานะครับ ก็เป็นมุมที่ทาง งานเทศกาลดอกไม้งามและพลุสวยนะครับได้จัดให้เป็นมุมการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ของดีจังจังหวัดพะเยานะครับแล้วก็ ผลิต สินค้าชุมชนจากแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับได้มารวมตัวอยู่ที่นี่นะครับในช่วงระหว่าง งานเทศกาลดอกไม้งามและพลุสวยนะครับในช่วงระหว่างวันที่หนึ่ง ธันวาคมถึงวันที่สิบธันวาคมนะครับก็ระยะเวลาสิบวันด้วยกันนะครับก็ถ้าหากท่านได้มาเยี่ยมจังหวัดพะเยานะครับอย่าลืมมาแวะ เยี่ยมชมสินค้า ของดี OTOP จังหวัดพะเยานะครับที่สวนสมเด็จย่า มีของผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ท่านเลือกมากมายทีเดียวนะครับทุกประเภททุกหมวดทุกหมู่มารวมกันอยู่ที่นี่นะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะครับแปดโมงเช้าเป็นต้นไปไปจนถึงสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มนะครับ งานมีตลอดนะครับทั้งสี่วันนอกจากท่านจะได้ถ่ายภาพบันทึกภาพและชมความงามของ ดอกไม้สวยนะครับริมกวานพะเยาตลอดแนวตั้งแต่หน้าพระขุนไปจนถึง โน่นนะครับท่าเรือวัดติโลกอารามนะครับเป็น สวนอุทยานดอกไม้สวยๆกันแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาแวะอุดหนุนสินค้าชุมชนของดีจังหวัดพะเยานะครับสินค้า OTOP ของเราวางจำหน่ายไว้ที่นี่นะครับตลอดแนวและก็ตลอดรอบสวนสมเด็จย่าทีเดียวนะครับเหมาะสำหรับท่านมาช้อปปิ้งแล้วก็พาลูกพาครอบครัวมาเยี่ยม สินค้า OTOP ของจังหวัดพะเยานะครับและ อย่าลืมนะครับ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคมนี้นะฮะมาเยี่ยมพวกเราที่จังหวัดพะเยาหนาวนี้นะครับเทศกาลท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ และอย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนของพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาด้วยนะครับอย่างที่ท่านเห็นนั่นก็คือ กะละแมโบราณที่มีชื่อเสียงของอำเภอเชียงคำนะครับที่บ้านดอนชัยตำบลหยวนนะครับอย่าลืมนะครับพบกันที่งานเทศกาลดอกไม้งามและผู้สวยที่ ริมกวานพะเยาจังหวัดพะเยาครับเชิญครับ
Now inside me beats the wings of a thousand butterflies. Look what love has done to me. Look what love.
เจ้า อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผลิตภัณฑ์ข้าวลืมผัวชาข้าวกำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของกลุ่มก็คือข้าวกล้องอบกรอบนะคะ มีสี่รสก็คือรสสาลายรสชีสบาร์บีคิวต้มยำ แล้วก็เพิ่มเป็นแนวทางใหม่ก็คือรสธัญพืชนะคะสำหรับผู้ที่บริโภคด้านสุขภาพนะเจ้า ตัวนี้เพิ่งไปรับรางวัลนวัตกรรมข้าวไทยมานะคะ ของเนี้ยในระดับของวิสาหกิจ ของเฮานี่ได้รางวัลเป็นรางวัลเดียวนะคะ นอกนั้นเปิดเป็นบริษัทนะคะ มีสามรางวัล ของเฮานี่ได้รับรางวัลชมเชย แต่เป็นวิสาหกิจในหนึ่งเดียวในประเทศไทยอะค่ะ สถานที่ตั้งของกลุ่มนะคะ อยู่เลขที่ สี่สองเจ็ด หมู่สิบเอ็ด ตำบลบ้านตั้ม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ในกลุ่มของเฮาก็จะมีกลุ่มปลูกผลิตภัณฑ์ข้าวลืมผัว มีกลุ่มปลูกสมาชิกอยู่สิบท่านนะคะ แล้วในกลุ่มส่วนของกลุ่มแปรรูปนี่คือ มีผู้ติดแปรรูปอยู่สองท่านนะคะ เจ้าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มข้าวลืมผัวนะคะ คุณประโยชน์ของมันก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนาะเจ้า แล้วก็มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เป็นสารที่ต้านเกี่ยวกับมะเร็ง มีโอเมก้าสามหกเก้าที่ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย วิตามิน เกลือแร่ ทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วตัวนี้ก็มีสารแอนตี้ไซยานิน ในเม็ดตัวสีดำนี่มีสารต้านมะเร็งปากมดลูกนะคะ ทำวิจัยโดยอาจารย์มอพะเยา แล้วก็ทางกลุ่มจะมีเป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกก็คือใจพลังงานแกบ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเจ้า ในการในการทำข้าวอบกรอบมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนันทนาจากละพีสิริสุขนะคะ จากหอจกแม่เล็กฟู้ดโปรดักต์ค่ะ ผู้ผลิต สินค้าสุขภาพพีไลท์นะคะ เป็นลูกเดือย และก็น้ำสวรสค่ะ ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ จะเป็นลูกเดือยหุงสุกเร็วค่ะ เป็นลูกเดือยข้าวเหนียวนะคะ หุงสุกเร็วตราพีไลท์ค่ะ อันนี้ เราผ่านกระบวนการวิธีแล้วนะคะ ทำให้สุกแล้วนะคะ โดยกระบวนการนึ่งแล้วก็ไปอบให้แห้งนะคะแล้วคืนรูปโดยการที่สามารถที่จะไปใส่ในไมโครเวฟนะคะ ในอุณหภูมิที่สูงแล้วก็ สิบ นาทีเองนะคะ ก็สามารถจะรับประทานได้เลย แต่ว่าต้องเติมน้ำให้ท่วมนะคะ เติมน้ำให้ท่วม ประมาณสี่เท่านะคะ หรือว่าจะหุงพร้อมกับข้าวเลยก็ได้ หรือจะไปต้มไปทำเป็นขนมอะไรก็ได้ค่ะ แล้วตอนนี้นี่เราจะมีชุดของขวัญนะคะ ในเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะคะ จะเป็น ชุด สุขภาพนะคะ พีไลท์จะมีลูกเดือยหุงสุกเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมหนึ่งถุง แล้วก็จะเป็นลูกเดือยอบกรอบนะคะ สองถุง อยู่ อยู่ในกล่อง เอ่อ กล่องใสที่ดูแล้ว เอ่อ มีสวยมาก สวยงามมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับที่เป็นของขวัญของฝากสุขภาพให้กับผู้ที่รักสุขภาพแล้วก็คนที่คุณรักนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จึงมีเป็นลูกเดือยอบกรอบนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ลองดู ลูกเดือยอบกรอบของเราจะมีอยู่สามรสนะคะ อันนี้จะเป็นรสเผ็ดนะคะ รส Hot and Spicy นะคะ แล้วก็จะมีรสดั้งเดิมค่ะ รสดั้งเดิมนี่คือเราจะใส่เกลืออย่างเดียวนะคะ จะไม่ได้ ไม่ได้ใส่พวกผงชูรสหรือว่าสารกันบูดใดๆเลยนะคะ และอีกรสหนึ่งก็คือรสเนยนะคะ ของเราจะเน้นโดยการที่ไม่ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สี แล้วก็จะไม่ ไม่มีใส่ผงชูรสนะคะ อันนี้สามารถเด็กก็ทานได้นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีน้ำเสาวรสอีกนะคะ น้ำเสาวรสพีไลท์ค่ะ บรรจุในขวดแก้วนะคะ เป็น sterile นะคะ สามารถทานได้ดื่มได้เลย แล้วก็จะมี น้ำเสาวรสเข้มข้นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ที่สามารถจะผสมน้ำได้อีกสามเท่านะคะ นี่ผสมน้ำได้อีกลิตรหนึ่งนะคะ จะเท่ากับน้ำเสาวรสสี่ขวดค่ะในหนึ่งถุงค่ะ มีสามารถไปจัดกระเช้าได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพค่ะ ตรงริมกวานเนี่ยนะคะ งานดอกไม้งามนะคะ และพลุงาม หนึ่งถึงสิบ ธันวาคมนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะไว้เจอ
จะยากอะไร ก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียวอย่ายากไป ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ จะทิ้งให้เธอ อยู่กับเขาอย่างที่ต้องการไม่ต้องขอฉันก็จะยอมให้ จะทิ้งให้เธอ ก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียวไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ ก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียว